แอล พี ทู แอล พี ทรี นะครับ แก้ definition และเพิ่ม แอล พี โฟร์ แอล พี ไฟว์ มาเพื่อแก้ไข lip projection และ แอล พี ซิกซ์ แก้ไข oral commissure Muscle เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีบทบาทในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์เยอะมาก มัดนี้นะครับอยู่ deep plane เหมือนกันเขาเรียกเป็นมัดที่ชื่อว่า buccinator นะครับ
สวัสดีครับ ผมหมอต้นนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากบริษัท Allergan นะครับ มาบรรยายในหัวข้อ เอ็ม ดี Code Lips นะครับ
คนนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการแก้ไข lower lip protrusion mental crease เราก็ไม่มี
ซึ่งจะเป็นการแก้ไขปัญหาบริเวณปากนะครับ แต่เราไม่ได้แก้ไขแค่ปากเพียงเดียว เรารวมไปถึงรอบๆปากทั้งหมดนะครับ แล้วรวมไปถึงเวลาที่เราแสดงสีหน้านะครับ เพื่อให้ปากเราเนี่ยดูสวย แล้วก็แสดงสีหน้าออกมาเป็นธรรมชาติ
ค่อยๆยิ้มนะครับ ยิ้มเต็มที่เลย ยิ้มอีกครับ ยิ้มอีก
มันดูสดชื่นขึ้นมากเลย อันดับแรกก็คางนะคะที่ concern ก็ดูรู้สึกว่าแบบหน้ามีมิติมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้แบบหน้าดูสมมาตรมากขึ้น ใต้ตาค่ะ ดูสดใสมากขึ้น ดูไม่เหนื่อยค่ะร่องแก้มโอ้ตื้นขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ฉีดแล้วทำให้รู้สึกดูเด็กขึ้น เกินความคาดหวังเลยค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์